ต้องพาผู้หญิงคนนั้นไปด้วยเหรอ ลืมไปแล้วหรือไงว่าหัวหน้าเกือบตายเพราะเธอ พาเธอไปด้วย หัวหน้า เช น่าอายเหลือเกิน สิ่งที่ฉันสามารถทำได้ในที่แห่งนี้คืออะไร ไม่มีใครคาดหวังในตัวฉันเลย แต่ทำไมเลถึงได้พาฉันไปด้วยอยู่เรื่อยเลยล่ะ วันนี้ได้รู้อะไรบ้าง ฉันไม่ได้รู้อะไรเลย วันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนเดิม ฉันไม่มีทางช่วยคุณได้เลยงั้นเหรอ เพราะไม่สบายใจเรื่องของวาคารเมื่อตอนกลางวันเหรอ ถึงได้ฝันถึงเรื่องในวันนั้น เมื่อไหร่ฉันจะชินชากับความทรงจำพวกนี้กันนะ ฉันต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองไปจนถึงเมื่อไหร่ ถึงจะลบความวุ่นวายใจนี้ไป ใช่แล้ว ตอนนี้ที่นี่คือห้องของฉัน ไม่ใช่ห้องนั้นทั้งอึมครึมและคับแคบ แต่ฉันได้เข้ามาอยู่ในห้องของดัชเช่จริงๆแล้วนี่นา ตอนนี้ฉันไม่ต้องฟังการเค้นถามของเลในทุกๆคืนอีกแล้ว เพราะฉะนั้นฉันควรจะมีความสุขสิ แต่ทำไมคืนนี้ที่คุณไม่ได้มาหาฉัน ทำไมมันถึงได้รู้สึกเงียบเหงาจังนะ ฉันมั่นใจว่าตัวเองเกลียดแล้วก็ไม่ชอบคุณแท้ๆ ถ้าใจของฉันไม่ต้องนึกถึงคุณอีกต่อไป มันจะดีแค่ไหนกันนะ สองเดือนต่อมา โอ้ยังไม่ครบสองเดือนดีเลย สร้างอาคารแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เธอบอกว่าจะใช้มันทำอะไรนะ หัวหน้าอเดลีนไม่ได้บอกหรอกครับ ไม่รู้หรอกครับ ถ้าถามอเดลีนเองเลยก็คงจะได้คำตอบเร็วกว่าอีกมั้ง ขืนเป็นแบบนี้มีหวังได้เรียกว่าหัวหน้าอเดลแง่เลย อเดลเองก็เป็นหัวหน้านี่นะ เพราะเป็นภรรยาของหัวหน้าไง อืม ทำไมนายถึงเข้าข้างเธอล่ะเนี่ย นั่นคืออาคารหอพักของอัศวินที่จะรับเข้ามาใหม่ค่ะ ถึงแม้ว่าอันที่จริงมันจะเสร็จเร็วเพราะฉันใช้เวทมนต์ก็เถอะ หอพักหรอครับ หน่วยอัศวินของพวกเราไม่ได้มีจำนวนมากถึงขนาดที่ต้องสร้างหอพักเลยนี่ครับ ไม่ได้หมายถึงเดวา แต่ฉันสร้างขึ้นมาเพื่อหน่วยอัศวินที่มาจากทหารรับจ้างนะคะ อืม หัวหน้านี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ตายจริง ฉันไม่เห็นจำได้ว่าเคยได้รับรายงาน เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่มีทางที่ฉันจะทำตามใจคนเดียวได้ ฉันได้รับอนุญาตผ่านมาวินแล้วนะคะ แปลกจังเลย ลองเรียกมาวินมาถามดูได้ไหมคะ ความทรงจำโหมดอัตโนมัติที่ผ่านไป นายท่าน อเดลีนบอกว่าจะจ้างหน่วยอัศวิน ให้เธอทำตามใจได้เลย หัวหน้ามาคุยกันหน่อยสิ สวยแล้ว อาเดลีน แต่ยังไงก็เถอะหน่วยอัศวินเนี่ยนะครับ แถมไม่ใช่อัศวินทั่วไป เป็นทหารรับจ้างอีก ก็รู้นี่ครับว่าพวกนั้นหยาบคายแล้วก็ไร้มารยาทแค่ไหน ฉันรู้ค่ะ แต่คิดจะเคลื่อนไหวแค่สามคนไปจนถึงเมื่อไหร่ล่ะคะ เรื่องนั้น จำนวนของเดวามีไม่มาก แถมทั้งหมดนั้นยังเข้าสู่ภาวะจำศีล ถ้าจะปลุกก็น่าจะใช้เวลานานนะคะ ไหนจะต้องสืบข้อมูลของอาสุรา แล้วก็ต้องปลุกเดวาที่จำศีลอีก งั้นวาคารกับแอดจะสลับกันเคลื่อนไหวทุกรอบเลยเหรอคะ และถึงจะรับสมัครพวกอัศวินทั่วไปเอาป่านนี้ สุดท้ายแล้วจะมีสักกี่คนที่ฝ่าป่าทมิฬมาสมัครคะ เออ เพราะอย่างนั้นก็เลยจะจ้างหน่วยทหารรับจ้างสินะครับ ค่ะ เพราะพวกทหารรับจ้างเคลื่อนไหวกันเพื่อเงิน และฉันก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนั้นมันแย่อะไร ฉันกลับรู้สึกว่าพวกเขาเหมือนกับพวกเราซะมากกว่าค่ะ ตรงจุดที่ต้องทำตัวแข็งกระด้างขึ้นมาเพื่อเอาชีวิตรอด เพราะฉะนั้นแอดช่วยฝึกให้ดีด้วยนะคะ ครับ เดี๋ยวสิกระทันหันแบบนี้เลยเหรอครับ ผมไม่เคยสอนมนุษย์พวกนั้นมาก่อนนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ แอดจะต้องทำได้แน่ ในชาติที่แล้วคนที่เป็นคนสอนเหล่าทหารรับจ้างก็คือคุณนั่นแหละแอด แล้วก็สายตาที่ถามว่าแล้วพวกเราล่ะ <laughs> ขอโทษทีค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะขำเลยนะ แต่ทั้งสองคนเหมือนลูกหมามาก หัวหน้าเหมือนลูกหมา ราชินีปีศาจที่เข้าสู่การจำศีลได้ลุกพรวดขึ้นมาแง <laughs> ฉันมีเรื่องที่อยากขอร้องวาคารอยู่ต่างหาก น้ำตาไหลเลย ส่วนเลฉันอยากจะปรึกษาอะไรสักหน่อยค่ะ ทุกคนมารวมตัวกันครบก็ดีแล้ว พวกเขาก็คงจะถามว่าบ้าไปแล้วหรือเปล่าแน่ๆแต่ว่า ฉันจะสร้างถนนในป่าทมิฬค่ะ อะ อเดลีน ถึงยังไงก็เถอะป่าทมิฬมัน ใช่ว่าฉันจะไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร ไม่ได้ เป็นแบบนี้จริงๆด้วยสินะ คิดว่าฉันบอกว่าจะสร้างถนนโดยที่ไม่คิดอะไรเลยเหรอคะ ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ ไม่ว่าเธอจะตกแต่งคฤหาสน์ทำสวน แถมยังสร้างลานฝึก หรือเลือกหน่วยอัศวินใหม่ ฉันก็ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น แต่มันก็มีเรื่องที่ต่อให้เป็นเธอยังไงก็ยอมให้ไม่ได้อยู่ ไม่ว่ายังไงหรอ คงจะพูดแบบนั้นเพราะฉันบอกว่าเป็นผู้พยากรณ์สินะ ลืมไปแล้วเหรอคะเล ฉันคือผู้พยากรณ์ค่ะ คิดว่าฉันไม่รู้หรอว่าป่าแห่งนี้เชื่อมต่อกับต้นไม้ในเทวโลกอยู่ ทั้งที่รู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว แต่ก็ยังวางแผนไร้สาระนี้ขึ้นมาอย่างนั้นหรอ จะไร้สาระหรือไม่ คุณจะไปรู้ได้ยังไงในเมื่อคุณยังไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลย ก็ฉันบอกว่า เล ฉันจะไม่ทำเรื่องที่จะส่งผลเสียต่อคุณและเดวาเด็ดขาดค่ะ รู้ไหมว่าทำไม เพราะเป้าหมายของฉัน คือการทำให้ความปรารถนาของพวกคุณเป็นจริงในสิบปี แล้วก็ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่คนเดียวอย่างสุขสบายบนแผ่นดินนี้ไงคะ ภายในสิบปี ขนาดพวกเรายังน่าจะต้องใช้เวลาถึงสองร้อยปีเลย และจะทำด้วยวิธีไหน ถ้าเป็นฉันแล้วก็ต้องเป็นไปได้แน่ เพราะฉะนั้นวาคาร อะครับ ตั้งแต่นี้ไปวาคารช่วยสอนฟันดาบให้ฉันทีนะคะ ไม่ว่ายังไงก็เหมือนว่าฉันจะต้องปกป้องสามีขี้สงสัยด้วยตัวเองนะคะ หัวหน้า ได้รับการคุ้มครองจากอเดลีน ถ้าหัวเราะฉันเอาตายแน่ เอาล่ะ งั้นถ้าขำเสร็จแล้ว <laughs> ลองฟังดูไหมคะว่าทำไมฉันถึงอยากจะสร้างถนนในป่าทมิฬ และคิดจะหยุดสงคราม ภายในเวลาสิบปีด้วยวิธีไหน ก่อนอื่นเลย ฉันจะไปที่เกาะมาไว้ค่ะ เอ่อ อเดลีน จนถึงเมื่อกี้ยังพูดเรื่องป่าทมิฬอยู่เลยนี่ครับ จู่ๆก็พูดถึงเกาะมาไว้เนี่ยนะ อเดลีนจะไปเองเลยเหรอครับ ที่นั่นมันไกลมาก จน teleport ไปไม่ถึง ขนาดนั่งเรือไปก็ยังต้องใช้เวลาถึงหนึ่งสัปดาห์เลยนะ ใช่แล้วค่ะ ฉันจะไปที่นั่นด้วยตัวเอง แล้วก็มีแผนจะไปเมืองโมครันด้วย อเดลีนที่นั่นมัน เมืองแสนเลวร้ายที่อาชญากรรมทุกประเภทเกิดขึ้น เราเถียงด้วยคำพูดไม่ได้เลยด้วยซ้ำ มีเหตุผลหลักๆอยู่สามอย่างค่ะ ฉันบอกว่าจะสร้างถนนผ่านป่าทมิฬ ใช่ไหมล่ะคะ ฉันไม่ได้จะสร้างถนนเฉยๆหรอกนะ เพราะฉันรู้ว่าป่าแห่งนี้มีความหมายยังไงต่อเดวา ต้นไม้แปลกประหลาดที่ปกคลุมป่าทมิฬอยู่ ที่จริงแล้วเป็นต้นไม้จากเทวโลก เพราะต้นไม้ที่มีแต่ในเทวโลกมาเจริญเติบโตที่มัสมิมโลก รูปร่างหน้าตาของมันก็เลยแปลกประหลาด แต่พลังอันเป็นเอกลักษณ์ที่ต้นไม้นั้นมีอยู่ไม่ได้หายไปซะหมด ณ ที่แห่งนี้มันทำหน้าที่ปกป้องตระกูลดยุคเบนชา กลับกันเมื่อมนุษย์ธรรมดาย่างกรายเข้ามาในป่านี้ ก็จะถูกพลังของต้นไม้เข้าครอบงำ จนสิ้นชีวิตหรือไม่ก็เสียสติไป แม้จะไม่สามารถขัดขวางร่างอวตารของอสุราได้ แต่ก็สามารถขัดขวางการแปลงกายของอสุราที่มายืมร่างของมนุษย์ได้ ฉันเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงรู้สึกไม่สบายใจกัน ก่อนที่จะเกิดมหาสงครามเทพปะทะปีศาจขึ้น เหล่าเดวาที่ได้รับคำพยากรณ์ที่เป็นลางร้ายได้มาลงหว่านเมล็ดของเทวโลกในที่แห่งนี้ เพื่อให้ในกรณีที่ดินแดนเทวโลกสูญสิ้นไปแล้ว เดวาจะยังสามารถรวบรวมอำนาจในที่แห่งนี้ได้ ฉันไม่คิดจะเปิดดินแดนที่สำคัญแบบนั้นตามใจชอบหรอกค่ะ แต่ฉันต้องการที่จะเปิดหรือปิดเส้นทางในเวลาที่ต้องการได้เท่านั้นเอง แล้วก็จะใช้มัน ถอนรากถอนโคนพวกที่ต้องการฟื้นคืนราชินีปีศาจจากที่นั่น ฉันว่าจะจัดปาร์ตี้ให้อลังการสักหน่อย ผ่านไปประมาณหนึ่งร้อยปีแล้วใช่ไหมคะ ที่คุณปลุกแอสลาวาคานแล้วเอาชื่อเฮเลสกลับคืนมาได้ ใช่ ถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็น่าจะกำลังเล็งหาโอกาสเข้ามายังดินแดนแห่งนี้อยู่ไม่ใช่หรอคะ และถ้าเป็นฉันแล้วก็คงจะสามารถรู้ได้แน่ว่าคนที่เข้ามายังดินแดนนี้เป็นร่างอวตารของอาซูราหรือเปล่า ฉันขอรับรองว่าหลังจากที่เข้ามายังดินแดนแห่งนี้แล้ว พวกเขาจะมีชีวิตต่อได้อีกไม่นานแน่นอน เหตุผลที่ไปยังเกาะมาไว้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ แม้จะเข้าใจในทางทฤษฎีอยู่แล้ว แต่ถ้าจะเปิดเส้นทางจริงก็ต้องตามหาวัตถุดิบก่อน จำเป็นต้องไปด้วยเหรอ ถ้าเป็นวัตถุดิบแล้วก็ที่นี่ก็น่าจะมีเพียงพอนะ ถ้าเป็นเพราะวัตถุดิบอย่างเดียว ฉันก็คงจะทำที่นี่ไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า แอด อาหารที่นี่ไม่อร่อยใช่ไหมคะ ครับ เอ่อ ไม่สิคือว่านี่มัน ไม่เป็นไรค่ะ แค่เห็นสีหน้าฉันก็รู้แล้ว เพราะเป็นที่แบบนี้เลยหาคนรับใช้ได้ยากนี่นา ไหนๆก็จะทำตามเป้าหมายแล้ว คนครัวสุดพิเศษที่ฉันอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักเขาอยู่ที่นั่นนะคะ อีกทั้งหน่วยทหารรับจ้างที่อยากจะว่าจ้าง ดันมีเรือเร็วที่จะใช้ไปเกาะมาไว้อยู่ด้วยพอดีเลยค่ะ ทำยังไงดีล่ะ อเดลีนจำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นด้วยเหรอครับ แน่นอนค่ะ ฉันก็อธิบายไปแล้วนี่ ยังขาดเหลือตรงไหนอีกเหรอคะ คือหน่วยทหารรับจ้างชื่อดังของเมืองโมครันนะครับ ไปยืมเรือเร็วจากที่อื่นก็ได้นี่นา พวกเขาชั่วร้ายสุดๆเลยนะ ไม่น่ามีคนที่คุยรู้เรื่องหรอกมั้ง ต้องประมาณนั้นถึงจะกล้าเข้ามายังดินแดนแห่งความมืดยังไงล่ะคะ ดูจากปฏิกิริยาแล้ว ถ้าฉันบอกว่าจะปลุกไซเรนที่หลับไหลด้วย มีหวังเขาได้เป็นลมแน่ มีเหตุผลที่ฉันต้องใช้เรือเร็วของที่นั่นอยู่ค่ะ อเดลีน ถึงตอนนี้จะบอกได้ยาก แต่ถ้าออกไปจากดินแดนแห่งนี้ก็ต้องคิดว่าทุกคนคือศัตรูนะครับ อเดลเป็นคนที่สำคัญต่อพวกเรานะครับ ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจค่ะ แต่ว่า ฉันเองก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเดิมพันกับพวกคุณ เหมือนที่ฉันสำคัญต่อพวกคุณเพราะเป็นผู้พยากรณ์ สิ่งที่พวกคุณมีอยู่แล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับฉันเช่นกัน เพราะฉะนั้นฉันก็จะทำให้สุดความสามารถค่ะ บอกไว้แค่นี้จะดีกว่าสินะ พอถึงยังไง มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย ทั้งที่พอฉันหมดประโยชน์ขึ้นมาก็จะหันหลังให้กันแท้ๆ นี่คือความสัมพันธ์ของพวกเรา ฉันไม่ได้หวังด้วยซ้ำว่าพวกเขาจะชอบฉัน วางแผนว่าจะออกเดินทางเมื่อไหร่ล่ะ เอ๊ะ หัวหน้า พอได้ฟังเหตุผลแล้วฉันก็ไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องห้ามนี่ จะมีอะไรที่ทำไม่ได้ล่ะ ถ้าเห็นว่าอันตรายแค่ตามไปคุ้มกันก็จบแล้ว แต่ยังไงก็เถอะ นี่ อาเดลีนคะ ก็ได้ อาเดลีน อย่าเดาะลิ้นด้วยค่ะ เข้าใจแล้ว อาเดล <coughs> ฉันจะไปด้วยไม่ต้องห่วงหรอก เพราะฉันจะยอมทำทุกอย่างที่เธอต้องการ คะ ทำไมพอบอกว่าจะยอมทำตามทุกอย่างแล้ว ถึงได้ทำท่าทางแบบนั้น ทำไม ทำหน้าแบบนั้น ขอขอโทษค่ะ ฉันไม่นึกว่าคุณจะพูดแบบนั้น ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องขอบคุณเพราะเรื่องแค่นี้หรอก เธอเป็นนายหญิงของตระกูลดยุคนะ แค่เรื่องที่อยากทำนะ ฉันยอมให้ตามใจได้อยู่แล้ว ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เหรอ ฉันสามารถคาดหวังได้ใช่ไหม ทำไมกัน เพราะอะไร ทำไมถึงมองไม่เห็นอนาคตของพวกเขาล่ะ เฮเลส เบนชา เอสเตอร์ เลฟ วาคารวิน ฉันอนาคตของพวกเขาสิ เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันจำได้ว่าเคยเห็นภาพของพวกเขาพาฉันไปยังป่าทมิฬ จะเลือดไก่ แกะ หรือแพะ ก็ไม่ได้ผลเลย ขนาดใช้หมูก็แล้ว อย่าว่าแต่อนาคตขนาดตาทิพย์ก็ยังใช้ไม่ได้เลย ทั้งที่มองเห็นอนาคตของทุกคน แต่ทำไมถึงมองไม่เห็นอนาคตของพวกเขาล่ะ แย่แล้วสิ ขืนเป็นแบบนี้ เขาต้องมองว่าฉันเป็นมนุษย์ไร้ประโยชน์แน่ เป้าหมายของฉัน คือการทำให้ความปรารถนาของพวกคุณเป็นจริงในสิบปี แล้วก็ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่คนเดียวอย่างสุขสบายบนแผ่นดินนี้ไงคะ ไม่ว่ายังไงก็เหมือนว่าฉันจะต้องปกป้องสามีขี้สงสัยด้วยตัวเองนะคะ อาเดลีนค่ะ ฉันไม่นึกว่าคุณจะพูดแบบนั้น ขอบคุณค่ะ ขอคุยด้วยหน่อยสิหัวหน้า คิดจะไปเมืองโมครันด้วยกันกับอเดลีนจริงๆนั่นเหรอ ใช่ หัวหน้า คิดอะไรอยู่เนี่ย อเดลีนเป็นคนสำคัญนะ จะบาดเจ็บหรือตายไม่ได้เด็ดขาด แต่กลับบอกว่าจะพาเธอไปที่นั่นเนี่ยนะ แอด ฉันดูเหมือนคนอ่อนแอหรือไง มันไม่ใช่ปัญหาสักหน่อย หัวหน้าแข็งแกร่งยิ่งกว่าใครก็จริง แต่การต่อสู้พร้อมกันกับปกป้องคนอื่นไปด้วยมันคนละเรื่องกันเลยนะ อีกอย่าง เมืองโมครันเป็นเมืองธรรมดาหรือไง ขนาดพวกชนชั้นสูงแนวหน้าเวลาไปที่เมืองนั้นยังต้องจ้างองครักษ์ตั้งเยอะ มันเป็นเมืองที่ต่อให้ลักพาตัว ปล้น ฆ่า หรือทำเรื่องที่แย่กว่านั้น ข่าวก็ไม่แพร่ออกไป ไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อใจอเดลีนหรอกนะ แต่มันอาจจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นก็ได้นี่นา ถ้าจำเป็นต้องไปก็ไป แต่อเดลีนจะไปไม่ได้เด็ดขาด แต่ว่า หัวหน้า เชื่อฟังคำพูดของคนอื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ ปกติชอบเมินคำพูดของคนอื่นตลอดเลยนี่นา จะว่าไปแล้วนะ เพราะอะไรกัน ฉันเริ่มคิดว่าต้องทำตามสิ่งที่เธอต้องการทุกอย่างตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตั้งแต่คำขอร้องที่ไร้สาระไปจนถึงคำขอที่น่าเหลือเชื่อ ทำไมฉันถึงได้คิดว่าต้องยอมทำตามทุกอย่างล่ะ ทำไมเวลาที่มองดวงตาคู่นั้น ทั้งร่างกายมันถึงได้แข็งทื่อ แอส ว่าไงหัวหน้า ฉันแปลกมากเลยเหรอ โห อย่างน้อยก็ตระหนักได้ตอนนี้ฉันละซึ้งใจจริงๆเลย อย่างนั้นเหรอให้ตายสิ ไม่ว่าฉันจะพูดยังไงหัวหน้าก็จะไปใช่ไหมล่ะ ฉันรู้ว่าหัวหน้ากำลังเปลี่ยนไป แต่ฉันก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่อะไร ก็เลยยอมอยู่เฉยๆ ในโกดังมีหินเมลกับสกรออยู่ ยังไงก็เป็นของที่มีเยอะอยู่แล้ว เอามันไปแปรรูปเป็นหินเวทเผื่อไว้เถอะ เพราะไม่ว่ายังไงในภายภาคหน้าก็น่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ แอด ทำไมจะทำอะไรน่ารำคาญอีกหรือไง ขอบใจนะ คุณพระช่วย หัวหน้าพูดอะไรแบบนี้ ถึงจะไม่รู้ว่าอเดลีนทำให้หัวหน้าเป็นแบบนี้ได้ยังไง แต่ก็ตลกดีนะ มาพูดขอบใจเอาตอนนี้แล้วคิดว่าฉันจะชื่นชมหรือไง คงต้องรีบซ่อมบำรุงเหมือง แล้วก็ขุดหินเมลให้เยอะๆ จะได้หาเงินได้เยอะแล้วล่ะ ส่วนหัวหน้าก็ไปสอนเวทมนต์ให้อเดลีนเพิ่มซะเถอะ ได้สิ วันนี้หนาวจังเลยนะ เดือนธันวาคมแล้วนี่คะ น่าจะต้องใส่ชุดให้หนากว่านี้หรือเปล่าคะ ฉันใส่แค่โค้ทก็พอแล้วล่ะ เธอน่าจะหนาวมากกว่าหรือเปล่า ฉันเป็นห่วงนะ ฉันไม่เป็นไรค่ะ ไว้วันหลังฉันจะซื้ออันที่เหมือนกันส่งมาให้นะ เพราะฉันไม่ชอบให้คนของตัวเองทนหนาวนะ นายหญิง โอ้ อเดลีนเตรียมตัวเสร็จแล้วเหรอครับ อ๋อ ผมเรียกวาคารมาเป็นคนแบกของนะครับ เพราะผมอ่อนแอและยกของหนักไม่ได้ คนอ่อนแอออกกำลังกายบ้างเถอะ ผมเป็นคนปราดเปรียวต่างหากหรือครับ วาคาร เหตุผลที่กำหนดการเดินทางครั้งนี้เร่งด่วน เป็นเพราะมาวิน คิดว่าคนธรรมดาทุกคนเป็นเหมือนตัวเองหรือไงให้ตายสิ อันที่จริงในชาติที่แล้วเหตุผลที่ไปยังเกาะมาไวก็เพื่อไปปราบสัตว์ปีศาจ การที่สัตว์ปีศาจตื่นขึ้นมาเป็นหลักฐานว่าพลังของราชินีปีศาจกำลังค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ถ้าชาติที่แล้วกับชาตินี้ดำเนินไปเหมือนกันแล้วก็ ในปีที่ห้าร้อยสิบเจ็ดไซเรนจะตื่นขึ้น แต่จะรอจนถึงตอนนั้นไม่ได้ เพราะมาวินที่ไปปราบไซเรนด้วยกันกับแอส ตายระหว่างการต่อสู้กับพวกมัน เพราะฉะนั้นต้องเล็งตอนที่ไซเรนยังคงหลับไหลอยู่ ไม่ต้องห่วงนะคะ มาวิน ฉันจะปกป้องคุณเองค่ะ อเดลมีงานอดิเรกปกป้องคนอื่นเหรอครับ ครั้งก่อนก็บอกว่าจะปกป้องหัวหน้า คราวนี้ก็เป็นมาวิน อเดลผมดูอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมไม่ได้อ่อนแอมากขนาดนั้นสักหน่อย แต่เพราะคนที่อยู่รอบตัวนายท่านเป็นสัตว์ประหลาดกันหมดต่างหากล่ะครับ ให้ตายสิ ถ้ามีเรื่องอะไรนะก็หลบให้เร็วแล้วกัน ตลกแล้วครับ คุยกับวาคารไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ ผมไปก่อนแล้วนะครับ งอนอีกแล้วเจ้าหมอนั่น คุณไม่ใช่คนขี้แกล้งสักหน่อย เลิกแกล้งเขาได้แล้วค่ะ ทั้งที่จริงก็ชอบเขาแท้ๆ ผมเนี่ยนะครับ ก็ใช่ไงคะ อย่ามาเสียใจที่หลังแล้วกัน มาวิน แม้ว่าการไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกครั้งจะดีที่สุดก็ตาม เอาเป็นว่าหน่วยทหารรับจ้างที่จะไปเจอในคราวนี้ชื่ออะไรครับ อ้าว ฉันยังไม่ได้บอกหรอคะ หน่วยทหารรับจ้างนกอินทรีค่ะ หรืออีกชื่อก็คือ วายโยธมิน อเดลิน รู้หรือเปล่าครับว่าพวกวายโยธมินเป็นคนแบบไหน แน่นอนว่ารู้สิคะ งั้นก็รู้ใช่ไหมว่าพวกนั้นทำการค้ามนุษย์อย่างโหดเหี้ยมด้วย ค่ะ ฉันรู้หมดแหละ แต่ก็ยังบอกว่าจะไปพาตัวพวกนั้นมาอีกเหรอครับ บางครั้ง ฉันก็รู้สึกว่าเล วาคารแล้วก็แอด มองว่าฉันเป็นเด็กไม่ประสีประสาเลยนะคะ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่มันอันตรายจริงๆ แล้วยังไงคะ คิดจะให้ฉันเอาแต่หลบอยู่ข้างหลังของพวกคุณ แล้วก็ห้ามไปซะทุกเรื่อง เพราะมันอันตรายงั้นเหรอคะ ใช่ ก็ต้องเป็นห่วงกันอยู่แล้ว เพราะฉันเป็นผู้พยากรณ์ที่สำคัญกับพวกคุณ ถ้าแค่ครั้งสองครั้ง ฉันก็คงปล่อยผ่านไปได้ง่ายๆ เพราะคิดว่าทำแบบนั้นไปเพราะเป็นห่วง แต่ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาที่จะเคลื่อนไหวไปตามความต้องการของพวกคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ คุณถามว่าฉันมีงานอดิเรกเป็นการปกป้องคนอื่นหรือไงใช่ไหมคะ ครับ ใช่แล้ว เพราะว่า นั่นสินะ ในสายตาวาคาร ฉันคงจะดูตัวเล็กแล้วก็อ่อนแอมาก อย่างกับว่าแม้แต่ดาบแค่เล่มเดียวก็คงจะถือไม่ไหวใช่ไหมล่ะคะ แต่จำไว้ด้วยนะคะ ว่าคนที่คืนแสงให้กับดาบเล่มนั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นฉันคนนี้ และฉันเองก็มีพลังที่จะปกป้องใครสักคนเหมือนกัน แล้วฉันก็เบื่อที่จะต้องเอาแต่หลบอยู่ข้างหลังคนอื่น โดยที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นช่วยเข้าใจหน่อยนะคะ ไหวหรือเปล่า ค่ะ ฉันโอเคดี ถึงจะได้ข่าวมาบ้าง แต่เธอปกติดีสุดๆเลยนี่ ง่ายกว่าครั้งแรกเยอะเลยค่ะ งั้นเหรอ เห็นบอกว่าใช้ teleport เป็นครั้งที่สอง เดี๋ยวต้องใช้อีกเยอะ ต้องทำตัวให้ชินเข้าไว้สิคะ และฉันเองก็มีพลังที่จะปกป้องใครสักคนเหมือนกัน ก็สมควรโมโหแหละ ก็เธอเป็นผู้พยากรณ์นี่นา ฉันก็เผลอดูถูกอเดลีนโดยที่ไม่รู้ตัวซะได้ แม้มนุษย์จะมองว่าเดวาและอาสุราเป็นพระเจ้า แต่ที่จริงแล้วมีพระเจ้าอยู่ต่างหาก และผู้ที่ได้รับมอบอำนาจของพระเจ้าก็คือผู้พยากรณ์ การพยากรณ์เป็นพลังของพระเจ้า เดวาและอาสุราเพียงแค่ใช้พลังเวทที่มาจากต้นไม้แห่งชีวิตเท่านั้น แต่นานๆทีก็สามารถเห็นคำพยากรณ์ผ่านความฝันได้ ที่เธอสามารถใช้ teleport ได้อย่างสบายๆ จะต้องเป็นเพราะเธอคือผู้พยากรณ์แน่นอน ขอบคุณที่แต่งงานกับหัวหน้านะครับอเดลิน อเดล ฉันมั่นใจแล้วล่ะ ฉันไม่อยู่ในสภาพที่มีสติครบถ้วนดี ระหว่างที่คุยกับแอด ฉันก็มั่นใจขึ้นกว่าเดิม ว่าพอเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ ฉันก็มักจะกลายเป็นคนโง่ ไม่สิ ฉันอาจจะเป็นคนโง่มาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ เพราะอย่างนั้น กระทั่งในตอนนี้ ฉันถึงได้คิดว่าอเดลสวย ไอ้คนน่าสมเพชแบบนี้จะยังสามารถเรียกตัวเองว่าอเดลตลอดได้อีกเหรอ ฮะ อเดลเท่สุดๆ อืม ถึงจะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรก็เถอะ แต่ teleport ให้ตายสิเหมือนจะอ้วกเลย แหวะ มีแต่เรื่องเข้าใจผิดยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จะว่าไปแล้วเห็นว่ามีออร์คปรากฏตัวในพื้นที่แถวๆนี้นะครับ เพราะเดิมทีที่นี่เป็นป่าที่เป็นที่อยู่อาศัยของมอนสเตอร์ พวกมันก็เลยบุกรุกเข้ามาอยู่บ่อยๆ นั่นสินะ เทียบกับเมืองอื่นแล้วดูจะเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดเลยล่ะค่ะ เทียบกับเมืองอื่นแล้วดูจะเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดเลยล่ะค่ะ ใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้น สีหน้าเป็นห่วงแต่กลัวเธอจะไม่ชอบใจ เพราะฉะนั้น ทำไมถึงดูออกได้ง่ายขนาดนี้ว่าคิดอะไรอยู่ แอบสงสารอยู่เหมือนกันแฮะ แสร้งทำเป็นเชื่อฟังดีไหมนะ แต่แน่นอนว่าไม่ทำตามหรอก จะบอกว่าเวลาที่ตกอยู่ในอันตรายให้ไปหลบหลังเลหรือไม่ก็วาคารใช่ไหมล่ะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะวาคาร ชอบที่เป็นห่วงงั้นเหรอ ครั้งต่อไปฉันต้องซิงพูดก่อน อะ ระหว่างที่คุยเล่นกันไปมาก็มาถึงแล้วแฮะ เรามาถึงเมืองโมครันแล้วครับอเดลีน เชิญที่โรงแรมมาโฮเลย เรามีอ่างอาบน้ำอย่างดีด้วยนะครับ ราคาถูกมากเลยล่ะครับ แถมเตียงยังคุณภาพดีอีกต่างหาก แวะมาทานอาหารก่อนได้นะครับ รับซุปพิเศษของเมืองโมครันฟรีไปเลย คงเพราะเป็นเมืองใหญ่เลยมีทหารรับจ้างและนักท่องเที่ยวเยอะนะ ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้แต่กลับไม่คิดจะปล่อยฉันมาที่นี่ไม่เข้าใจเลยค่ะ แต่ฉันก็ยอมให้เธอมานะ จะรู้สึกขอบคุณเข้าไว้แล้วกันนะคะ นึกถึงเมื่อก่อนเลย ลองถามดูอีกหน่อยดีไหมนะ ฉันคิดไว้แล้วเหรอค่ะ ว่าต้องมีทหารรับจ้างเยอะ แต่นักท่องเที่ยวก็เยอะผิดคาดเลยนะคะ เพราะที่นี่ภาษีถูกก็เลยสามารถซื้อของมีค่าได้ในราคาถูกนะ แถมยังมีสังเวียนและบ่อนพนันเยอะด้วย เลยมีคนมาเที่ยวชมเยอะ ฉันเคยคิดว่าเขารำคาญที่ต้องอธิบายให้ฉันฟังซะอีก เพราะอย่างนั้นคนที่อยากซื้อในราคาถูก อย่างนี้นี่เอง ฉันอาจจะเข้าใจผิดเองก็ได้สินะ นักสู้สุดแกร่งหัวขโมยจากนรกก็เข้าร่วมด้วย เอ่อ มีอีกเหตุผลที่ทำให้ตามถนนโหวกเหวกอยู่สินะ นั่นสินะครับ ในช่วงนี้โมครันมักจะน่าหนวกหูเพราะสิ่งนี้กันเสมอ อเดลเพิ่งเคยเห็นใช่ไหมครับ ของดีแห่งโมครันดูเหมือนจะเป็นการแข่งขันต่อสู้นะคะ หัวขโมยจากนรก พรุ่งนี้นี่เองสินะ การแข่งขันเป็นแบบทัวร์นาเมนต์ ใช้เงินเดิมพันฝ่ายที่น่าจะชนะและได้เงินเมื่อทายถูก และฉันคือคนที่มีประสบการณ์จากอดีตมาก่อน จึงได้รู้ผลแพ้ชนะของเกมนี้อยู่แล้ว ฉันจำสิ่งที่หัวหน้าหน่วยทหารรับจ้างนกอินทรีพูดไว้ได้ ว่าหัวขโมยจากนรกจะทำพลาดด้วยเรื่องโง่ๆและได้รับความพ่ายแพ้ ฉันจำได้ว่าเขาบ่นอย่างหนัก เพราะคนที่ได้ผลประโยชน์ไปคนเดียวก็คือผู้จัดการแข่งขัน และฉันก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะในการแข่งขันนี้ เล มีอะไร พรุ่งนี้เราไปหาเงินกันหน่อยไหมคะ?